เคยสงสัยกันไหมครับว่ามดจะแบกแมงวันไปไหน
เพราะผม bosskerati
บางทีคอนเทนต์มันก็มาแบบเราไม่ตั้งใจอ่ะแล้วเราก็ทำไงได้วะเหมือน
มีอะไรบ้างที่เป็นคอนเทนต์ที่ไม่ตั้งใจ
แมงวันบินเข้ามาอ่ะ แล้วก็ล่าสุดนะฮะแมงวันมันมาตายบนพื้นแล้วมดมันก็แบกกลับรังอ่ะ
<laughs> Genius
มันมีมดสเกลด้วยนะเว้ย
หมายความว่าไงแบบตรงนี้ทางสะดวกครับมาเลยมาเลย
ไม่รู้ว่ามันเป็นกำลังเสริมหรือมันทำอะไรกันอะแต่ทุกตัวมันน่าจะมีเหตุผลของมันอยู่อะโอ้นี่มันมีตัวที่อยู่บนกำแพงด้วยเว้ยไม่ได้ยกนะแต่ช่วยดันเพื่อเป็นการ balance ตาย
ให้แรงมันผลักไปเรื่อยๆใช่ไหม
เออ โอ้แมงวันมันสู้อะแมงวันแบบกูยังไม่ตายกูแค่สลบโอ้ยมันเรียกเพื่อนเห็นปะบอกว่าเฮ้ยแมงวันไม่ตายมาช่วยกระทืบหน่อย จริงจริงจริงนี่ผมพูดจริงดูดิ
<laughs> วหนึ่งทราบแล้วเปลี่ยนวหนึ่งทราบแล้วเปลี่ยนเป้าหมายยังไม่ตายใช้คำสั่ง
กระทืบ
A โพดำทราบแล้วเปลี่ยน
นี่เห็นไหมมันขยับตัวไปเอโพดำหมดเลย
เฮ้ย พี่รู้ไหมว่าผมเริ่มจะคิดเหมือนคนดูแล้วนะ
ยังไง
พี่แม่งว่างจริงๆด้วย
เฮ้ยจริงๆมันมีสารคดีเรื่องมดเลยนะคุณต้องไปดูลึกมาก
หมายถึงสารคดีลึก รูมดแต่ลึกมากแม่งถ่ายไม่ถึงไม่ถ่ายแม่ง
คนที่เขาเริ่มถ่ายสารคดีเขาคงเริ่มจากอะไรอย่างนี้แหละผมว่าเขาต้องเริ่มอะไรที่มันง่ายๆไม่ต้องใช้ทุนเว้ยแล้วพอเวลาเขาทำออกมาสวยได้อะเขาก็ไปหาทุนใหญ่ๆได้พวกนี้เราไปขายได้พวกวันเนี่ย
ขายใครอ่ะ
National Geographic
พี่ว่าเขาไม่มีปัญญาถ่ายมดเลยเหรอ
สวัสดีครับทุกคนครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมเล่น drone อ่ะทางแบรนด์ betafpv นะครับเขาก็ส่งชุด kit นี้มาให้เป็นชุดสำหรับ beginner cetus FPV kit เขาบอกว่าพี่บอสช่วยเอาไปเล่นหน่อยเพราะเขาออก drone ใหม่เผื่อคนจะอยากลองเล่นบ้างนะครับก็โอเคได้เดี๋ยววันนี้เอามาลองเล่น หลักๆคือมันน่ารักเว้ยมันสีขาวแล้วมันก็ beginner friendly มากๆเดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูนะว่า drone นี้มันบินได้ไหมนะครับก็เลยขอทางพี่โรงแรมโซบูทีเขาใจดีให้เราบินในล็อบบี้ได้ในระหว่างที่ไม่มีคนนะครับโอเคมันมีให้เลือกหลายโหมดเนี่ย slow medium fast โหมดอุ้ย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  อะไรวะ อ่ะลองบินดูก่อนรอบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะไปโหมดเร็วเลยนะอุ๊ย อย่าไปแตะโดนตัวนี้นะทุกคนแตะปุ๊บมันคือปุ่มเปลี่ยนสัญญาณพอมันเปลี่ยนสัญญาณปุ๊บสัญญาณมันหลุดต้องเปิดเครื่องใหม่อ่ะพร้อมละไปโหมด medium แล้วกัน speed กลางๆโหมด manual เลยนะฮะ โอ้ ลองเข้าไปดูหลังบาร์นะครับหลังบาร์
ลอดใต้เก้าอี้ได้ไหมรุ่นนี้ โอ้ได้ แบตเตอรี่มันบอก low volt แล้วนะครับแบตหมดแล้วแบตหมดแล้ว
โอเคก็ถือว่าเป็น drone มือใหม่อ่ะคุณภาพโอเคเลยสำหรับราคาเนี้ยผมว่า
เดี๋ยวคราวนี้จะไปโหมดเร็วขึ้นนะฮะ fast แต่รู้สึกว่าเวลาบิน indoor โหมด M ก็พอแล้วล่ะ โอ้เปลี่ยนแบตแล้วภาพชัดเลยอ่ะอย่างนี้แปลว่าที่แบตมันอ่อนอ่ะมันส่งผลต่อความชัดของภาพโอ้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  ยกตัวอย่างการที่ drone ตกเป็นอย่างนี้นะครับ ด้วยความที่ลำมันเล็กแล้วก็ราคาเนี้ยผมว่าสัญญาณมันน่าจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ เฮ้ยโหถึงตรงนี้แล้วสัญญาณไม่ดับด้วย อ๋อแต่เริ่มขาดแล้วสัญญาณเริ่มขาด ไปถึงตรงลิฟต์ไม่ไหวนะครับแล้วถ้าเกิดไปห้องอาหารไหวไหมเดี๋ยวลองเช็คดู โอ้เข้ามาได้เลย โอ้ โอ้ นี่ เข้ามาดูได้เข้ามาวนได้เลย เนี่ยโซนบุฟเฟ่นะครับตรงนี้ มีแต่โอ้สัญญาณเริ่มขาดแล้วสัญญาณเริ่มขาดโอเคไปไกลมากไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้ว่าช่องนี้ใช่เปล่าโอเคใช่รอดไปเครื่องบินไม่ตกนะครับ ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยผมว่า drone นี้มันเหมาะกับการบิน indoor มากๆเลยอะเนี่ยบิน indoor ค่อนข้างดีเลยนะพอเวลา drone มันเล็กขนาดนี้มันดีตรงที่ว่ามันไม่มีทางที่มันจะไปทำอะไรเสียหายได้ไงมันเบาเกินอะน้ำหนักทั้งหมดอาจจะไม่ถึง5 กรัมหรือเปล่า โอ้โหสนุกสนุกใช้ได้ใช้ได้ถ้าเกิดใครซื้อเซตนี้ไปอ่ะเรียกว่ากว่ามันจะพังก็น่าจะ มันก็น่าจะเพียงพอที่คุณจะได้ลำใหม่พอดี เดี๋ยวผมจะลองจอดบนแว่นนะครับดูว่าผมจะจอดบนแว่นตัวเองได้ไหมนะครับ ไม่ได้
ไม่ครับ มันอันตรายเหรอ
มีของเล่นใหม่มา พี่ชอบเรียกฝนมาอ้าย
ไม่หยุดวะ คือช่วงนี้คุณชอบอะไรที่มันเป็นล้อๆใช่ไหม
ใช่ อะไรที่อยู่บนล้อเนี่ยเล่นหมด สิ่งนี้มีชื่อว่า free skate ครับ อันนี้เป็นของแบรนด์ jmkride
เป็นของคนไทยเหรอครับเนี่ย
ของต่างชาติครับ แต่ว่าตอนนี้มี shop เปิดที่ไทยแล้ว
สีมันก็โหดมาก
จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดอันเนี้ยมันมีให้เลือกนะ truck สีอะไร ล้อสีอะไรกระดาษทรายสีอะไร custom ได้หมดเลย
คือ custom ได้
มีทั้งแบบ custom แล้วก็แบบ complete set ด้วย
อันนี้คือวันนี้จะมาให้ลองเล่น
ใช่
คุณไปเจออะไรมาในชีวิตคุณถึงอยากเล่นสิ่งนี้
เอ้าก็เดี๋ยวนี้เราเห็นคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยใช่ไหม มันก็รู้สึกว่ามันเป็นกีฬาประเภทเดียวกัน แต่ว่ามันดู advance กว่า เฮ้ย เออเอ้ย เฮ้ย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  เอาว่าเอาว่า มาแล้วโอ้มีเลี้ยวด้วย เอ้ย พี่รู้เปล่าว่าเขาเล่นกันจริงจังถึงขนาดที่ว่าแบรนด์อ่ะเขาจะให้ใบ certificate ด้วยนะ
ให้กับคนที่เล่นเป็นนะ
ใช่ มีการไปสอบท่านู้นท่านี้อะไรอย่างเงี้ย พวกเซียนๆนี่คือเขาจะแบบเอ๊ะเล่นไปสักพักนึงอ่ะกระโดดกลับด้านกระโดดกลับด้านเสร็จเออสลับแป้นนั่นอีก
บอกว่ามาแข่งบิน drone กันไหมคนเก่งๆอ่ะ แข่งบิน drone กันเปล่าล้อเลยอะไรไม่เอาอ่ะแข่งบิน drone กันดีกว่า
<laughs> ยี่ทำอะไรเต้นแทงโก้
ฝนตกแล้วว่ะ เราจะต้องเปียกฝนกลับบ้านกันนะวันนี้รู้ป่ะ
ไม่หรอกมั้งผมว่าธรรมชาติน่าจะอยากให้เราออกกำลังกายกันมั้ง
คุณโจ้มาถ่ายเล่นสเก็ตตอนฝนตก อะไรเนี่ย